พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆดังนี้ เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีวานนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังทรงเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูหนาวเป็นเครื่องทรงฤดูร้อนถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร โอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ โดยทรงปฏิบัติหน้าที่ผู้บังคับการแถวทหารมหาดเล็กรับเสด็จ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินเข้าประตูเกยหลังวัดพระศรีรัตนศาสดารามไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาทรงปฏิบัติหน้าที่ผู้บังคับการแถวทหารมหาดเล็กแซงเสด็จ เมื่อเสด็จเข้าพระอุโบสถพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปด้านหลังฐานชุกชีเสด็จขึ้นเกยไปยังบุษบกที่ประดิษฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรแล้วถวายพวงมาลัยสักการะพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงถอดมงกุฎจากพระเศียรพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงหยิบพระมหาสังประจำพระองค์พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงส่งพระสุคนที่พระอังสาซ้ายขวาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรแล้วทรงรับพระมหาสังทักษิณาวัตรจากเจ้าพนักงานภูษามาลาแล้วทรงสงพระสุคนที่พระอังสาซ้ายขวาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงรับผ้าขาวจากเจ้าพนักงานภูษามาลาซับตามองค์พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงสวมมงกุฎประจำฤดูร้อนถวายที่พระเศียรพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงคม จากนั้นเสด็จลงจากเกยไปประทับพระราชอาสน์ข้างฐานชุกชีทรงหยิบผ้าขาวที่ซับองค์พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรชุบพระสุคนในโถแก้วทรงบีบลงในโถแก้วและหม้อน้ำแล้วทรงวางกระทงดอกไม้บนพานหน้าฐานชุกชีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งทรงจุดเทียนห่วงบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศล่านภาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมาศิลาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศที่หน้าธรรมาศิลาเจ้าพนักงานภูษามาลาเชิญพระมหาสังเพชรน้อยทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายทรงรับพระมหาสังเพชรน้อยแล้วส่งที่พระเศียรและพระราชทานน้ำพระมหาสังเพชรน้อยแก่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา จากนั้นพระราชทานน้ำสังนครแก่พระราชวงศ์ที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท แล้วทรงพระสุหร่ายน้ำพระพุทธมนต์ที่สงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรแก่ข้าราชการที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทภายในพระอุโบสถ พราหมณ์เบิกแว่นเทียนครบสามรอบและเจิมที่ฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการแล้วเสด็จออกจากพระอุโบสถไปตามทางลาดพระบาท ทรงพระสุหร่ายน้ำพระพุทธมนต์ที่สงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรแก่ประชาชนที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทก่อนประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต โดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาทรงปฏิบัติหน้าที่ผู้บังคับการแถวทหารมหาดเล็กส่งเสด็จ
เวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบแปดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ในแสงสุขาธิวงศ์เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่โอกาสนี้นางสมดีสุขาธิวงศ์ภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย เวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายธานีทองภักดีปลัดกระทรวงการต่างประเทศนำข้าราชการพลเรือนสามัญสังกัดกระทรวงการต่างประเทศซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งประเภทบริหารระดับสูงเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่และในโอกาสเข้ารับหน้าที่ดังนี้ นายชุตินทรคงศักดิ์เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐสิงคโปร์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐสิงคโปร์นายชุตินทรคงศักดิ์เคยดำรงตำแหน่งเป็นรองปลัดกระทรวงการต่างประเทศมาก่อน นายธนาเวชโกสิทธิ์เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐฝรั่งเศสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐฝรั่งเศสนายธนาเวชโกสิทธิ์เคยดำรงตำแหน่งเป็นรองปลัดกระทรวงการต่างประเทศมาก่อน นางสาวรมณีคณานุรักษ์เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐอิตาลีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐอิตาลีนางสาวรมณีคณานุรักษ์เคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐเกาหลีมาก่อน นายณัฐวัฒน์ กฤษณามระเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีนายณัฐวัฒน์ กฤษณามระเคยดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมองค์การระหว่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศมาก่อน นายจิติพัฒน์ทองประเสริฐเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสมาพันธรัฐสวิสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสมาพันธรัฐสวิสนายจิติพัฒน์ทองประเสริฐเคยดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมพิธีการทูตกระทรวงการต่างประเทศมาก่อน นายวิชุเวชชาชีวะเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐเกาหลีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐเกาหลีนายวิชุเวชชาชีวะเคยดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมอเมริกาและแปซิฟิกใต้กระทรวงการต่างประเทศมาก่อน นายนิพนธ์เพชรพรประภาสเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำฮังการีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำฮังการีนายนิพนธ์เพชรพรประภาสเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐเซเนกัลมาก่อน
นายปิยภักดิ์ศรีเจริญเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำราชอาณาจักรบาเรนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำราชอาณาจักรบาเรนนายปิยภักดิ์ศรีเจริญเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตประจำกระทรวงการต่างประเทศมาก่อน นายอภิรัตน์สุคนธาภิรมย์ ณ พัทลุงเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐตุรกีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐตุรกีนายอภิรัตน์สุคนธาภิรมย์ ณ พัทลุงเคยดำรงตำแหน่งเป็นกงสุลใหญ่สถานกงสุลใหญ่ไทยประจำนครโฮจิมินห์สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามมาก่อน นายมังกรประทุมแก้วเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐแอฟริกาใต้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐแอฟริกาใต้นายมังกรประทุมแก้วเคยดำรงตำแหน่งเป็นกงสุลใหญ่สถานกงสุลใหญ่ไทยประจำนครลอสแองเจลิสสหรัฐอเมริกามาก่อน นางสุภัตราศรีไมตรีพิทักษ์เอกอัครราชทูตคณะผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติณนครเจนีวาสมาพันธรัฐสวิสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตคณะผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติณนครเจนีวาสมาพันธรัฐสวิสนางสุภัตราศรีไมตรีพิทักษ์เคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตไทยประจำสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมามาก่อน นายสุริยาจินดาวงศ์เอกอัครราชทูตคณะผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติณนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตคณะผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติณนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกานายสุริยาจินดาวงศ์เคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตไทยประจำสาธารณรัฐสิงคโปร์มาก่อน นายทวีเกียรติเจนประจักษ์ผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานการค้าและเศรษฐกิจไทยณไทเปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานการค้าและเศรษฐกิจไทยณไทเปนายทวีเกียรติเจนประจักษ์เคยดำรงตำแหน่งเป็นอัครราชทูตสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำสาธารณรัฐสิงคโปร์มาก่อน โอกาสนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายภัควัฒน์ตันสกุล อธิบดีกรมพิธีการทูตเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในโอกาสเข้ารับหน้าที่ จากนั้นได้พระราชทานพระราชดำรัสเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่
ขอให้มีความโชคดีมีความ สวัสดีมีชัย ในการไปปฏิบัติหน้าที่ ขอให้มีกำลังใจความตั้งใจ และมีความสนใจ เพราะงานที่ออกไปทำนี้ก็เป็นงานที่สำคัญสำหรับ ประเทศชาติ และสำหรับอนาคตของของตนเอง ก็เชื่อว่าท่านทั้งหลายจะปฏิบัติหน้าที่ได้ดีเพราะประสบการณ์ต่างๆก็มากมายแล้วก็ขอ ให้พรให้มีความสุขความเจริญไปได้ด้วยดี
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานในงานพระราชทานประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารโรงโขนโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบในพระบรมมหาราชวังทรงเป็นประธานในงานพระราชทานประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบโดยมีสถานศึกษาในพระราชานุเคราะห์เข้าร่วมงานคือโรงเรียนช่างฝีมือในวังหญิงโรงเรียนช่างฝีมือในวังชายกาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวงศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยในวังโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐมพระตำหนักสวนกุหลาบมัธยมโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบมหามงคล โรงเรียนพระดาบทและโรงเรียนพระดาบทจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยมีนักเรียนนักศึกษาเข้ารับพระราชทานทุนการศึกษาและประกาศนียบัตรจำนวน สองร้อยสามสิบเอ็ด คน โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบจัดการศึกษาตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามมีนักเรียน แปดร้อยสาม คนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เปิดทำการสอนมาครบ สี่สิบ ปีมีนักเรียนเข้ารับพระราชทานประกาศนียบัตรในโอกาสสำเร็จการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สามสิบเก้า คนปีการศึกษา สองพันห้ ร้อยหกสิบสี่ จำนวน สี่สิบ คน และมีนักเรียนที่มีผลการเรียนดีเยี่ยม เข้ารับพระราชทานทุนการศึกษาจำนวน เก้า คน
นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลหนึ่งร้อยวันพระราชทานศพสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ช่วงวรปุญโญ อดีตเจ้าอาวาสวัดปากน้ำ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังห้องรัตนจันทสรวรคุรุฐานองค์พระพุทธธรรมกายเทพมงคลวัดปากน้ำในการบำเพ็ญพระราชกุศลหนึ่งร้อยวันพระราชทานศพสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ช่วงวรปุญโญ อดีตเจ้าอาวาสวัดปากน้ำซึ่งถึงแก่มรณภาพด้วยโรคชราเมื่อวันที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่สิริอายุเก้าสิบหกปีพรรษาเจ็ดสิบเจ็ด สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์มีนามเดิมว่าช่วงสุดประเสริฐเกิดเมื่อวันที่ยี่สิบหกสิงหาคมสองพันสี่ร้อยหกสิบแปดที่จังหวัดสมุทรปราการบรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุสิบสี่ปีที่วัดสังฆราชาต่อมาเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ได้อุปสมบทที่วัดปากน้ำโดยสนใจศึกษาและปฏิบัติสมถวิปัสสนาจนสอบพระปริยัติธรรมและนักธรรมได้เก้าประโยค ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาได้สร้างคุณูปการแก่คณะสงฆ์และพระพุทธศาสนามากมายอาทิงานด้านปกครองงานการศึกษาและงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาทั้งในและต่างประเทศโดยได้สร้างวัดไทยในสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นและนิวซีแลนด์และได้รับมอบหมายให้ดำรงตำแหน่งสำคัญอาทิผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชกรรมการมหาเถรสมาคมและประธานสมัชชามหาคณิตศร
งานประติมากรรม